มาวันนี้จะมารีวิวห้องนอนนะครับ ก็จะไม่ได้รีวิวถึง 1 นาทีนะ วันนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแม่นะครับ นี่เครื่องแต่งนงแต่งหน้าอะไรโลเยอะนะครับ นี่จะเป็นกระเป๋าแม่ เสื้อผ้าอะไรเต็มไปหมด นี่ก็ตู้เสื้อผ้าของแม่นะ อันนี้มีแมส กักตุนแมสไว้เยอะ นี่ก็เสื้อผ้าของป๋าของพ่อ นี่แหละเสื้อผ้าพ่อ นี่ก็ผ้าปูที่นอน ที่นอนอะไรเต็มไปหมดเลย นี่จะเป็นกระเป๋าทีวี นี่ทีวี นี่ แล้วก็นี่จะเป็นกล่องทีวีนะ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรเลย ก็มีแค่พวกเนี้ย ไม่ได้มีเยอะอะไรเท่าไหร่หรอก แล้วก็ต้นไม้ที่เป็นตายไปแล้ว 5 ปีที่แล้ว นี่ก็เนี่ย หาหนังสือเครียดเต็มไปหมดเลย โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย